เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาในวันนี้นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำอาวุธเซต artifact ต่างๆของ yae กันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย มันยังเป็น leak อยู่นะครับเพราะฉะนั้น เราจะพูดเฉพาะสิ่งที่เราเจอมานะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยการทำของหรืออะไรพวกนี้มันไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วการปรับเนี่ยมันจะเป็นการปรับ skill mechanic ซะมากกว่านะเพราะฉะนั้นของอัพพรสวรรค์หรืออัพตัวละครเนี่ย ฟาร์มรอได้เลยนะครับ โอเค เราเริ่มที่อันดับแรกเลยนะกันนะครับนั่นก็คือการทำเวล 90 การปลดล็อกเวล 90 ของ yae เนี่ยใช้ดอกไม้ทะเลนะครับไม่ใช่ซากุระนะใครเก็บซากุระมาก็เอาไปทิ้งนะครับใช้ดอกไม้ทะเลนะครับ 168 ดอกเป็นดอกที่อยู่ในอินาซึมะนะครับ ไปฟาร์มมาได้เลยนะส่วนขยะบอสนะครับเป็น ขี้ปลาทะเลนะครับ46 อันก็ไปฟาร์มมาได้เลยเหมือนกันอันนี้มันก็คงไม่เปลี่ยนแล้วแล้วก็หินธาตุ สายฟ้านะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือขยะ monster ขยะ monster เนี่ยใช้กอกดาบซามูไรนะครับ โอเคนี่คือของอัพ เวล 90 นะครับใครอยากทำเวล 90 ตั้งแต่ day 1ก็ฟาร์มมาได้เลยนะครับ ต่อมาครับของอัพพรสวรรค์ ของอัพพรสวรรค์เนี่ยผมจะบอกว่ายังไม่ต้องฟาร์มเยอะนะครับเพราะว่า yae เนี่ยใช้ขยะ Weekly Boss ตัวใหม่ซึ่งก็คือ น่าจะเป็นบอสไซเดนนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้คุณฟาร์มสมุดมาเป็น100เล่มเนี่ยคุณก็ไม่มีขยะบอสอัพอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไอ หนังสือเนี่ย ไม่ต้องฟาร์มมาเยอะครับฟาร์มมาแค่พอดีก็พอนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ สิ่งที่เราเตรียมให้ได้ก่อนนะสำหรับตัวละคร yae ต่อมาเรามาพูดถึงอาวุธเลยละกันอาวุธนะครับผมมีให้2 choice choice แรกเปิดอาวุธประจำตัว นั่นแหละ choice ที่2วิซิตเพราะว่าวิซิตเนี่ยมันเป็นอาวุธที่ เขาเรียกว่าเหมาะกับตัวละครที่เป็น sub DPS อยู่แล้วนะครับแล้ว yae เนี่ยไม่ใช่ main DPS แน่นอน ใช้เวลา take fill time เนี่ยไม่ถึง10วิด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นวิซิตเนี่ย เหมาะมาก แล้วก็วิซิตเนี่ยออกออฟอะไรมา yae ก็ได้ประโยชน์โอเคไหมนั่นแหละครับมันถึงเป็น อาวุธที่ดีสำหรับ yae แต่ว่าการวน rotation มันเนี่ย มันจะยากกว่าอาวุธประจำตัวนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องรอดู gameplay ตอนเข้ากันอีกทีนะครับแต่ผมว่าน่าจะโอเคในระดับหนึ่งเลยแหละ สำหรับวิซิต ส่วน Best in Slot ก็อาวุธประจำตัวอยู่แล้วนะครับอันนี้ค่อนข้างมั่นใจ ถ้ามีอะไรดีกว่าอาวุธประจำตัวมันก็คงแปลกๆแล้วนะครับอาวุธประจำตัวเนี่ยบวกความเสียหาย skill แล้วก็บวกโบธาตุด้วยนะครับ แล้วก็เหมาะกับ yae ที่สุดแล้วนะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่เขาให้มาในอาวุธประจำตัวนะครับ โอเค ต่อมาครับ Artifact อันนี้พูดตรงๆเลยแล้วกันว่า มีอะไรก็ใส่ไปก่อน <laughs> Artifact เนี่ยไม่ต้องฟาร์มมาเยอะก็ได้ เพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่า yae เนี่ยจะได้ Artifact ประจำตัวใน patch 2.6 นะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็น Artifact ที่เป็นของอายาโตะ1เซตของ yae 1เซตก็ได้ โอเคไหม เพราะ Artifact มันจะ1ดันจะมี2เซตอยู่แล้ว อาจจะมา 2.6 ซึ่งตัวละครอย่าง yae เนี่ยมี Artifact ประจำตัวแน่นอน ตอนนี้มีอะไรก็ใส่ไปก่อน ไม่ถึงกับต้องรีเรซินฟาร์ม รอ Artifact ประจำตัวมาค่อยรีเรซินฟาร์มนะครับ อ่ะ ทีนี้ออฟหลัก 3 อันนะครับ ช่อง 3 เนี่ย ใส่ ATK หรือชำนาญธาตุดี อันนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมอ่าน leak มาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมยังไม่เห็น leak ไหนเลยที่บอกว่าชำนาญธาตุเนี่ย boost damage ulti ได้ โอ้งงไหม คือ ulti ของ yae เนี่ยมันจะมี damage ทั้งหมด 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือ ดอกแรกที่ yae กด ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือการระเบิดของเสา 3 ต้น ไอการระเบิดของเสา 3 ต้นเนี่ยมันเกิดจาก skill ธาตุ ซึ่ง ชำนาญธาตุของ yae เนี่ยสามารถทำให้ความเสียหาย skill ธาตุแรงขึ้นได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเราทำชำนาญธาตุเนี่ย มันจะส่งผลให้ damage 3 hit ulti เนี่ยแรงขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมอ่านมาหมดแล้ว ผมยังไม่เคยเจอใครพูดประเด็นเรื่องนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้ามัน boost damage ได้เนี่ยใส่ชำนาญธาตุดีกว่า แต่ถ้ามัน boost damage ของการระเบิด 3 ต้นไม่ได้เนี่ยใส่ ATK ดีกว่า เพราะฉะนั้น เตรียมไว้ 2 อันเลย ATK กับชำนาญธาตุนะครับ ส่วนอีก 2 ช่องก็เป็นโบธาตุแล้วก็ cri rate หรือ cri dam ตามสถานการณ์เลยนะครับ ว่าขาดอะไรนะครับ ซึ่ง status โดยรวมที่ผมมองไว้นะ ATK สัก 2,000 แล้วก็ cri rate 60 cri dam 180 ขึ้นก็น่าจะดี เพราะว่าวีซิตกับ อาวุธประจำตัวมาทำ cri dam ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ ส่วนชำนาญธาตุเนี่ยมีติดไว้ก็ดี นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ Artifact 3 ช่อง ซึ่งก็ต้องรอดูใน gameplay จริงนะครับว่าระเบิด 3 ฮิตเนี่ยมันถูกนับเป็น skill ธาตุหรือเปล่า เพราะว่าไรเดนเนี่ยเวลากด ulti เนี่ย มันถูกนับว่าเป็นการโจมตีธรรมดาที่ใช้ความเสียหาย ulti ซึ่งถ้า yae เป็นเหมือนกันก็คือ ระเบิด 3 ฮิตนั้นอ่ะ มันถูกนับเป็น skill ธาตุที่ใช้ความเสียหาย ulti เหมือนกันหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่ามัน boost ได้นะครับ เพราะว่าอาวุธประจำตัวของ yae ก็เป็น บวกความเสียหาย skill ธาตุ เพราะฉะนั้นถ้ามัน boost ไม่ได้มันก็คงไม่ make sense นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ อาวุธเซตและ artifact ต่างๆนะครับ ส่วนทีม ค่อนข้างมั่นใจว่าควรเล่นกับไรเดน หรือสายฟ้าตัวอื่น เพราะตอนนี้พลังงานธาตุในการติของ yae อยู่ที่ 90 นะครับ ควรเล่นกับสายฟ้า 1 ตัวขึ้นไป หรือสายฟ้า 2 ไปเลย ใส่ซาร่าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ ไม่น่าจะมีแค่นี้สำหรับทีม ไม่น่ามีปัญหามาก แค่ต้องเล่น 2 สายฟ้าเอง เพราะว่าตัว yae เองเนี่ยปั่นพลังงานธาตุไม่พออยู่แล้วนะครับ ซึ่งอีกตัวนึงที่ผมมองว่าใส่ได้ก็คือซิงชิว ซิงชิวเนี่ยแปะน้ำได้รัวอยู่แล้ว บวกกับถ้า yae ทำชำนาญธาตุมาเนี่ย น้ำซิงชิวมันแปะรัวกว่าสายฟ้า yae เนี่ย หมายความว่าการผสมธาตุเนี่ยมันจะถูกนับชำนาญธาตุของ yae เพราะฉะนั้น มันก็จะยิ่งแรงขึ้นอีกนะครับ ประมาณนี้สำหรับ แบบคร่าวๆนะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า